อก9รอบนำเลิกตอกรวยพิเศษให้กับองค์หลวงปู่1เหรียญซึ่งเหรียญนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่ เลข9พี่หุย จบปิดจ็อบทองคำ
หนุนดวงนะครับ ที่ผมมีนะครับ ก็จะมีด้วยกันประมาณ3เนื้อ4เนื้อนะครับ ก็จะมีนะครับเหรียญแรกนะครับ จะเป็นเนื้อทองไหลนะครับ เนื้อทองไหล อันนี้นะครับให้หลวงปู่นะครับ หลวงปู่นะครับ เมตตานะครับ เมตตาจารให้เรียบร้อย อันนี้จะเอาขึ้นคอนะครับ นี่ให้ชมกันนะครับ เลขโค้ด992นะครับมวลสารนะครับเหรียญรวมมวลสาร แช่ว่านนะครับ รวมมวลสารอันนี้จะแบ่งให้พี่ๆ FC นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ แล้วเนื้อทองแดงครับ เนื้อทองแดงก็ยังไม่ได้แกะครับ อันนี้ก็ยังไม่แกะรายการที่5นะครับ นี่ครับ จะมี2เหรียญครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแจกทานนะครับ แจกทาน เป็นพระผงนะครับ
วันนี้นะครับผมจะพามาดูบรรยากาศจับฉลากเหรียญทองคำโดยหลวงปู่ประเสริฐนะครับ เป็นผู้จับนะครับ โดยพี่เฟิร์สนะครับ เป็นคนนำนะครับนำฉลากมาให้หลวงปู่จับนะครับ เหรียญหนุนดวงนะครับ จะเป็นพี่พลนะครับ เป็นคนสร้างนะครับ เราไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ อันนี้ลายนามเทพบุตร
เอาพูดดังๆพูดชัด
เหรียญหนุนดวงเนื้อทองคำนะครับ
เนี่ยหายแล้ว น้ำ
เหรียญทองคำ หนุนดวง คนที่หนึ่งคือเสี่ยปอคนที่สองคือเจ๊อ๋อมคนที่สามคืออแจ็คคนที่สี่คือเลขาอแจ็คคนที่ห้าคือคุณท็อปแหนมเนืองคนที่หกคือเสี่ยใหม่เกษมชัยคนที่เจ็ดคือคุณศิลเมธคนที่แปดคือคุณหุยคนที่เก้าคือลูกดิ๊กนะครับทีนี้เราจะจับหมายเลขแรกที่เราจะเรียกชื่อคือเสี่ยปอเสี่ยปอจะได้หมายเลขใดให้หลวงปู่จับ
ไม่มีล็อกเลขล็อกเบอร์นะครับเพราะผู้สร้างก็ไม่มี
เจ๊หอมเลข7
โอ้
สาธุ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
67มาแน่67
พามแจ็ค พามแจ็คได้เลข มันจะได้เลข8
678 พามแจ็คได้เลข8นะครับสาธุ
สาธุ
ปูเลี้ยงเลย
ทนายตัน
เลขาพามแจ็ค เลข2
สาธุ
เกษมชัย1 ล้านบาทเลย เปิดเลย
เสียท็อปแหนมเนือง
เก่าเลย
เลข5
สาธุ
เฮ้ย
ไอ้ไม่เข้ามาแล้ว
รุ่นใหม่ขยับเลยนะ
เลขหนึ่งกับเลขเก้าแล้ว
ถ้า19ขอซื้อ100,000นะไม่งั้นไม่แจกนะ
เสียไหม
ไอ้
เลขเก้า อะไรอะไรอะไร
เลขเก้าเลย
จะไปลง
เลขเก้าเลย
เลขหนึ่ง
1 ล้านบาทตามที่ไหนมาไว้
ต่อไป
ถวาย1 ล้านบาท
พี่เมธพี่เมธพี่เมธ
ศิลเมธนะครับศิลเมธนา
คุณศิรเมธ
ดมดมดม
เก้า
เลขสาม เมียมึงบัดเหนียว
ขึ้นเครื่องไปแล้ว
เลขเก้า พี่หุย จบ ปิดจ็อบทองคำ ตอกเก้ารอบนำเลิกตอกรวยพิเศษ ให้กับองค์หลวงปู่หนึ่งเหรียญซึ่งเหรียญนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่ พันเดียว
ปูหาเสียน
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปพนักงานถ่ายรูป
พี่บิวมาอยู่ฝั่งเราพี่บิว
แล้วก็ซื้อคืน
สวยจัง
เพราะว่าเสมาเห็นว่าจะถวายเหรียญทองคำประมาณ9 เหรียญ
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC นะครับ เดี๋ยวผมพามานะครับ หลังจากชมนะครับบรรยากาศของการนะครับจับนะครับ จับฉลากเหรียญทองคำเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ที่ผม มีนะครับได้มาจากงานนะครับ หรือบูชามาบ้างนะครับ ก็มีแบ่งปันให้ FC ด้วยนะครับเผื่อพี่ๆ FC สนใจนะครับ อย่างละหนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ ชมเหรียญกันเลยนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือเป็นผ้ายันนะครับผ้ายันหนุนดวงนะครับ ที่ผม ได้มานะครับ ได้มาจากวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ได้ให้หลวงปู่เมตตานะครับ เมตตาลงอักขระให้นะครับ เพื่อจะไว้หนุนดวงนะครับหนุนบารมีนะครับโชคหนุนลาภนะครับเมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญนะครับเหรียญของ หนุนดวงนะครับ ที่ผมมีนะครับ ก็จะมีด้วยกันประมาณ 3 เนื้อ 4 เนื้อนะครับ ก็จะมีนะครับเหรียญแรกนะครับ จะเป็นเนื้อทองไหลนะครับ เนื้อทองไหล พี่ที่อยู่ วัดนะครับ วัดดุลนะจะรู้จักกันดีนะครับ ว่าทองไหลนะครับ ทองไหลคือเป็นนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นทองไหลที่หลวงปู่ผางนะครับนำมานะครับ จากถ้ำนะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ เหรียญต่อมานะครับ เหรียญต่อมา อันนี้นะครับ ผมได้มาวันงานนะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญนะครับ หนุนดวงแต่เป็นเนื้อนะครับ เนื้อสตะนะครับ สตะ อันนี้นะครับ ให้หลวงปู่นะครับ หลวงปู่นะครับ เมตตานะครับ เมตตาจารย์ให้เรียบร้อย อันนี้จะเอาขึ้นคอนะครับ นี่ให้ชมกันนะครับ เลขโค้ด992นะครับ เหรียญต่อมานะครับ เหรียญต่อมาจะเป็น เหรียญนะครับ เหรียญรวมมวลสารนะครับ เหรียญรวมมวลสาร แช่ว่านนะครับ100นะครับ118นะครับ108นะครับ นี่ก็คือความสวยงามนะครับ อันนี้เป็นมวลสารจากวัดดุลเลยนะครับ อันนี้ก็จะที่ยังไม่แกะนะครับ ก็จะมีเป็นรวมมวลสาร อันนี้จะแบ่งให้พี่ๆ FC นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ แล้วเนื้อทองแดงครับ เนื้อทองแดงก็ยังไม่ได้แกะครับ อันนี้ก็ยังไม่แกะรายการที่5นะครับ นี่ครับ จะมี2เหรียญครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแจกทานนะครับ แจกทาน เป็นพระผงนะครับ รวยเงินล้านนะครับ เงินร้อยล้านนะครับ นี่ก็ได้มานะครับ อันนี้ไม่ปล่อยนะครับ เดี๋ยวมาชมเหรียญแรกกันนะครับ เหรียญแรกจะเป็นทองคำไหลนะครับ สวยงามมากนะครับ โค้ดนะครับ โค้ดสลับนะครับ861นะครับ หรือว่า168นะครับ เป็นเหรียญรวยทางเดียวนะครับ อันนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ทองคำไหลนะครับ จัดสร้างไม่เยอะครับ จัดสร้างไม่เยอะ นี่นะครับทรัพย์ยังมานะครับทรัพย์ยังมาที่เป็น ของหลวงปู่ผางนะครับ ก็จะมีคาถานะครับที่หลวงปู่ผางนะครับ ก็ถ้าเรานะครับไป ใส่บาตรนะครับ ก็สามารถอธิษฐานได้นะครับ ก็พูดว่าทรัพย์ยังมานะครับทรัพย์ยังมาทรัพย์ยังมานะครับ ครับอันนี้ผมก็จะเก็บไว้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ ก็มีแบ่งปันพี่ๆ FC ประมาณ 2 เหรียญนะครับ หรือพี่ๆต้องการเหรียญไหนก็สอบถามมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับเนื้อสัตตะนะครับ วันงานนะครับ วันที่พุทธาภิเษกนะครับ วันที่ 25 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานะครับ เหรียญนี้นะครับ แจกจ่ายในงานนะครับ ก็คือ แจกใบสีชมพูนะครับ แจกที่ 200 เหรียญนะครับ ก็คือต่อแถวนะครับ วัดแตกเลยครับ ก่อนคลิปต่อก่อนหน้าที่ผมทำนะครับ ก็คือเป็นปรากฏการณ์วัดแตกนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาวันงานนะครับ ผมไปร่วมงานนะครับ ก็ได้มาก็ว่าจะเก็บไปใช้นะครับ เหรียญนี้ก็ให้หลวงปู่นะครับ หลวงปู่ประเสริฐนะครับหลวงปู่ประเสริฐ สิริคุตโตนะครับ ท่านเมตตานะครับ จานให้นะครับ เนื้อสัตตะนะครับ ก็จะเป็นนะครับนำปีกนะครับ ปีกของทุกเหรียญนะครับ ทุกเนื้อนะครับ แล้วมาผสมกันแล้วก็หลอมแล้วก็ทำเป็นเนื้อสัตตะโลหะนะครับ ก็จะได้เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้สร้างประมาณ 1,000 กว่าเหรียญนะครับ ได้โค้ดประมาณผมได้ 992 นะครับ โค้ดตัวนี้ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญต่อมาก็เป็น เหรียญรวมมวลสารนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับ ก็คือเป็นรวมมวลสารนะครับ สวยมากนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ ส่วนเหรียญนี้ก็อีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้ผมให้ หลวงปู่นะครับ เมตตาให้นะครับ ครั้งที่หลวงปู่มาวัดสังฆทานนะครับ ที่ปากเกร็ดนะครับนนทบุรีนะครับ ผมให้หลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตให้ด้วยอีกนะครับเหรียญนี้ อันนี้ก็จะเป็นทรัพย์ยังมานะครับหลวงปู่ก็เมตตา จานให้ทั้งสองเหรียญนะครับ แล้วก็มีรายการนะครับ รายการ Walk in นะครับ ที่วัดวันที่พุทธาภิเษกนะครับ ก็จะมีเหรียญนะครับ รวยทันใจนะครับรวยทันใจตอนนี้เปิดให้เช่าบูชานะครับ เปิดให้จองนะครับ จองออนไลน์นะครับ ผมก็มีได้นะครับ เดี๋ยวมาแบ่งปัน FC นะครับ ถ้าอยากได้นะครับ คลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามารีวิวนะครับ รีวิว บรรยากาศการจับนะครับ จับเหรียญทองคำนะครับ ทั้ง 9 เหรียญนะครับ ที่ข้างต้นนะครับ แล้วก็มาชมเหรียญจริงนะครับ เหรียญจริงที่เป็นเนื้อต่างๆนะครับ ที่ผมมีนะครับ เนื้อเงินผมไม่มีนะครับ เนื้อเงินแล้วก็ เนื้อทองคำไม่มีนะครับ มีเนื้อทองไหล นี่นะครับ ที่จะ ไว้นะครับ สักการะบูชานะครับ สวยงามมากนะครับ สำหรับพี่ๆ FC ท่านใดนะครับ ต้องการนะครับเหรียญไหนนะครับ ก็สอบถามผมมาได้นะครับเผื่อผมหามาแบ่งปันให้นะครับ ราคาบวกนะครับ ราคาบวกนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่าการพุทธาภิเษกนะครับ ของเหรียญหนุนดวงนะครับ ก็เข้าพิธีนะครับ ประมาณ 5-6 วาระนะครับ วาระที่1นะครับ ก็อยู่บนถ้ำนะครับ ถ้ำกงเกวียนนะครับ ที่วัดดุลของเรานะครับ ที่พีมนสารนะครับ วาระที่2นะครับ ก็หลังจาก ปั๊มเสร็จนะครับ ก็ไปที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ก็เป็นพิธีที่หลวงปู่ศิลานะครับ อธิษฐานจิตเดียวนะครับ แล้วหลังจากอธิษฐานเสร็จนะครับ ก็กลับมาที่วัดดุลนะครับหลวงปู่ประเสริฐนะครับ ท่านก็ ให้ความเมตตานะครับ อธิษฐานจิตเดียวที่กุฏินะครับ หลายคืนนะครับ วาระต่อมานะครับ ก็หลวงปู่จือนะครับหลวงปู่จือก็ได้เมตตาอธิษฐานจิตให้นะครับ วาระที่5นะครับวาระที่5ก็เป็นวันที่25นะครับ ก็ถือว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับ ก็เกจิอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่พางทุกท่านนะครับ ทุกรูปนะครับ ได้อธิษฐานจิตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ